ขณะนี้ ท่านประธานสงฆ์ และคณะสงฆ์มาถึงบริเวณพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ลำดับต่อไปจะเป็นพิธี ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งคุกเข่าพนมมือตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยามปิมายังพันเตวิสุงวิสุง